แม่งเถียงไง
สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเรานะครับ ช่อง Endure นะครับ วันนี้พวกเราจะมาทำทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมาทำไอศครีมครับ แต่มันไม่เย็น
ไอศครีมไม่เย็น ไอศครีมร้อนเหรอครับ
วันนี้เราดูใน TikTok หรือ YouTube มันมีกระแสอยู่กระแสนึงก็คือเป็นการทำคุกกี้ไอศครีมครับ ก็เป็นคุกกี้นั่นแหละ แต่หน้าตาเหมือนไอศครีม
และสุดท้ายนี้เราไปดูกันเลยนะครับ ว่าวิธีการทำของมันทำยังไงแต่คือง่าย ๆครับ แล้วผมขอฝากไว้คำหนึ่งครับ ไอติมยังมีโคน แต่ทำไมตัวเราไม่มีใคร <laughs> น้ำมอ
ขั้นตอนแรกครับ เราเอาเนยออกมาจากตู้เย็นตัดสัดส่วนให้พอดีกับสูตรที่ดูในในอินเทอร์เน็ตไว้นะครับ ก็คือเราจะเอาเนยออกมาพักไว้สิบนาที คือเอาเป็นว่าไม่เอาเนยแข็งอะว่างั้นเถอะเอาเนยนุ่มๆอะ
เพื่อที่เวลาคลุกมันจะได้ง่าย ๆ ไม่แข็งเกินไป
อืมเอาเนยนุ่มอะแล้วก็บดครับ เนี่ยนะนุ่มกด เอาตะกร้อกดทีนี่ ขาดเลย
ขาดเลย
ฉีกเลย แปลว่าอายุยังไม่ถึงสิบ เดี๋ยวพอเราทำเสร็จแล้ว เราก็จะใส่ไอซิ่งลงไปครับ แล้วก็หยำเลย
เราจะแบบฉบับเร่งด่วนไหมล่ะ ใส่แป้งลงไปเลยด้วยเลย
ได้
ตาออฟ
ขอแป้งหน่อยครับ
เทแป้งลงมาหน่อยครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ถุงข้างหน้านี้ครับ ข้างหน้านี้ครับ นั่นแหละครับ
เอาหมดเลยนะ อ้าวไอสัตว์ตวงไว้แล้ว
หมดเลยครับ โถเอ้ยตาด้อใส่เลยครับ แป้งที่เราใช้ก็คือ จะเป็นแป้งเย็นธรรมดา
ถ้าแป้งร้อนเป็นยังไง แป้งอเนกประสงค์ครับ
ฮะ
ไม่ใช่แป้งเย็นครับ มึงเทเร็วๆได้ไหมเนี่ยไอ้สลัดผัก
เทลงกะละมังดิเทลงมือ
เออ มึงยังโอเคอยู่ไหมเนี่ย ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็รับรับตากล้องหรือนักแสดงเราอีกคนหนึ่งไปหาหมอด้วยนะครับ
บอกอะไรครับ
หมอนวด
คือ คือลุงออฟก็เทใส่มือจริง ๆ อ่ะ
เพื่อก็ไม่รู้ เดี๋ยว เอาเป็นว่าผมคลุกเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันดีกว่า ไปครับ
ไปครับ
หลังจากที่เรานวดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตักแป้งไปแบ่งแต่ละจานว่าจะใส่สีอะไรอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหมือนไอติมแค่ไหนเดี๋ยวจะขูดเล่นๆดูก่อน ดูครับ โอ้เหมือนไอติมสุดๆ ผิวเผลนี่ใช่เลย
ครับก็คือ เดี๋ยวเราจะแบบใส่สีใส่กลิ่นให้มันตามสีตามกลิ่นนะครับ จะทำหลายรสหน่อย
แบ่งครับ แบ่ง
อ่าเราก็แบ่งแบ่งมา
แบ่งมาอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันตอนผสมสีครับ
ครับผม
ไป อันนี้เราจะถึงขั้นตอนการผสมสีนะ อันนี้ผมจะเริ่มที่สีแดงก่อน ผมจะหยดแค่หยดเดียวนะครับ เพราะผมใช้น้อยมากๆ
โอ้
เสือกสองหยด
ไม่เป็นไรครับ
ต่อไปครับ สีม่วงครับ พยายามจะให้หยดเดียวได้ให้ได้นะ
โอ้โห
เย็ดแม่ ไปอันต่อไปเลยครับ สีเหลืองครับ
อ่า นี่เขายังชั่วหน่อย
อืม สีเหลืองครับ ต่อไปสีเขียวครับ
แล้วลูกโอ้โห
พอกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแต่งกลิ่นกัน เดี๋ยวผมเอาไปเทเอาสีไปเททิ้งก่อน
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน
อันนี้ผมมาใช้วานิลานะครับ เป็นสีแบบสีปกติ ผมจะผมจะใช้กลิ่นวานิลา
คือ
เยอะอีกแล้วกู
ไม่เป็นไรหอมกูชอบ
โอเค
ไม่มีใครกินกูกินเอง
ได้ครับ ต่อไปคือสีม่วงนะครับ ผมจะใช้กลิ่นกาแฟครับ โทษทีมันเล็งยากขวดมันจิดหน่อย อันนี้เป็นกลิ่นส้มครับ พร้อมกับสีเหลือง
อีกนิดก็ได้ ผมว่ามันน้อยไป
ถามจริง
จริง
ส่วนกลิ่นสีเขียวผมจะใส่วานิลานะครับ แล้วก็สีสีแดงผมก็ใส่วานิลาเหมือนกัน
โดน
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาผสมกัน ไปครับ
แล้วมาดูตอนเสร็จนะครับ นะครับ นะครับ
นี้เราก็ทำเรียบร้อยแล้วไอศครีมของเรา เดี๋ยวเราจะไปอบกัน ไป อันนี้ก็เปิดไฟบนไฟล่าง ส่วนไฟก็เป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งของผมก็คือร้อยสี่สิบ ใส่ไป
ใส่ไป
ใส่ไปครับ ลาก่อน
มากี่นาทีครับ
รอไปประมาณสิบสิบห้าทีครับ
เราค่อยมาเช็คไป
ไป
ไป ไป
อันนี้ครบยี่สิบนาทีแล้วครับ
โอ้โห ดูหน้าตา สวยงามครับ
นี่มันไอศครีมชัดๆ
ไอศครีมที่ไม่ต้องเข้าตู้เย็นครับ
ไปครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อะไรครับ
อ่า เป็นคุกกี้ไอติมครับ
เป็นคุกกี้ไอติมครับ นี่ครับ สีสุดยอด colorful สุดๆ
ไปครับลุงอ๊อฟเอาไปโชว์หน่อย
โชว์ไหน
โชว์ครับโชว์เลยครับ
โอ้ทั้งถาดเลยอะ
โชว์ไหนอะโชว์ตูดเหรอ อยากเห็นนะที่อยากเห็นไม่ให้ดูหรอกเออ
เอาไม่เอาไม่ให้ดู
อ่าไม่ดูไม่ดูด้วย
อ่ะดูเสร็จแล้วไม่ให้ดูละ
โอเคครับ นี่เดี๋ยวเรามาลองชิมเลยดีกว่าว่า
เราชิมพร้อมกันสามคนเลยไหม
ได้แล้วก็บอกทีละคนแล้วกันว่า
เนาะมันจะได้ไม่เสียเวลา
พี่เลือกสีอะไร
อันนี้มันกาแฟอะไม่ชอบ
เอาสีอะไร เอาสีอะไร
เอาสี
สี
สี
สีหิบ สีแหบ
สีสีเขียวก็ได้
สีเหย สีดูหุ้ม
เล่นหมดแล้วกูเล่นอะไรอ่ะ
โทษที
โอเคโทษทีครับพี่
สีห้าบอก อันนี้แล้วกันสีห้าบอก
ผมว่าสีเหลือง
สีเหลืองวานิลา อันนี้ก็อุ้ย
กาแฟไหมกาแฟใส่ไหม
อุ้ยอันนี้มันก็เป็นรสส้มนี่รสส้มกูไม่เอา
อ้าว
อันกลัวสีเขียวด้วยเอ้ย อันนี้ก็ได้อ่ะอันนี้ดีกว่า
อ้าวอ้าวอ้าว
สติไม่ค่อยไม่ค่อย
ขอโทษด้วยครับ
โทษดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปหาหมอละ
ขอโทษนะครับ
โทษครับโทษครับกูกาแฟเอง
พร้อมยัง หน้ากล้องเห็นไหม
กินเถอะ
ชิมครับ ชิมชิม
อืม อืม
อืมมัน feel คุกกี้อะนะ
อืมแต่แค่แบบ
อืม feel คุกกี้เลย
เป็นไง
หอมเนยครับ
ถ้าจะหิวแหละ
หิวใช่ไหมเนี่ย
มาให้กินดู
สำหรับผมนะ ความรู้สึกคล้ายคุกกี้ เหมือนเหมือนเป๊ะ ความแข็ง ความร่วน เหมือน แต่ว่ามันจะไม่เหมือนคุกกี้โดยสิ้นเชิงเพราะว่า มันไม่มีรสชาติของคุกกี้มันเป็นแบบกลิ่นนู้นกลิ่นนี้สีนั้นอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับรสชาติแบบคือขนมทำง่ายๆ รสชาติมันก็สบายๆอย่างเงี้ยไม่ซับซ้อน
ส่วนสำหรับผมนะครับ ก็คือ ผมว่าเนื้อมันอะออกแบบร่วนๆแต่ว่ากรอบ กรอบร่วนแต่ว่าไม่แข็งครับ แล้วว่าหอมเนย หอมเนยแล้วก็เป็นกลิ่นวานิลาที่เราใส่ไปสำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะ
อืม
หอมเนยรสสัมผัสดี แล้วก็หน้าตาก็ไม่ได้ขี้เหร่มากครับ ถ้าทำบ่อยๆ ก็น่าจะสวยกว่านี้ครับ
ครั้งแรกพอดีครับ
สำหรับผมนะพี่ผมว่ามันแบบกลิ่นหอมกลิ่นกลิ่นแบบหอมชัดมากเลยอะ
อืม
แบบหอมหอมเนย
ชัดชัดขนาดไหนครับ
ชัดแบบไหน
4K หรือ
ยังไง
เหมือนแบบดูหนังโป๊
อืม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ของพวกเรา
อย่าลืมกด
กด
ไลค์ครับผม และอย่าลืมกดแชร์ด้วยครับ
แชร์นะครับและที่สำคัญอย่าลืม
Subscribe ครับไปแล้วครับ
อุ้ย
เชียอีกแล้วว่ะอีกแล้วว่ะเฮีย
ได้ป่าวะพี่เมื่อกี้ได้ป่ะ subscribe อ่ะ
ไม่รู้
มันแค่หนึ่งวิเองอ่ะ
เฮียล่อ
ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เค้กไอติมของเราดูสีสัน colorful มาก
คุกกี้
อยากเห็น อยากเห็นนะดิ อยากเห็นนะดิ
คุกกี้ไอติมครับ เมื่อกี้เมงเรียกผิด
อ้าว
ต้องบอกว่าคุกกี้ไอติมครับ
แล้วกูพูดว่าเฮียอะไร
ไอศครีมอะไรสักอย่าง ไอศครีมของเรา
เอาใหม่
มึงไปฟังดูดีกว่ากูพูดถูก
ให้ปิดแล้วฟังใหม่ใช่ไหม
ได้ แม่งเถียงไง
เดี๋ยวมึงดูนะครับ เดี๋ยวมึงโดน